ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องแม่จินฮีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่จินฮี by โกเรียค่ะ วันนี้แม่จินฮีจะมาบอกวิธีการเพาะมันหวานไว้ปลูกทานเองในบ้านค่ะ วิธีปลูกก็ง่ายๆนิดเดียวค่ะ ถ้าเราต้องการปลูกมันหวานไว้รับประทานเองนะคะ เวลาซื้อมันหวานมา ก็อย่าทานหมดนะคะ ก็แบ่งๆไว้ทำพันธุ์มั่งนะคะ วิธีนำมา เพาะก็นำมาแช่ในน้ำค่ะ ทิ้งไว้ประมาณ1 เดือนก็สามารถ มีต้นใหม่ให้เราได้นำไปปลูกได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับเพื่อนๆที่อาศัยอยู่ในเมืองนอก ก็สามารถทำได้ค่ะ โดยนำไปแช่ไว้ในอุณหภูมิห้องค่ะ อากาศข้างนอกยังหนาวอยู่นะคะ ก็อย่าเพิ่งเอาออกไป เพราะว่า รอจนกว่า ต้นเขาจะ โตสูงนะคะ ช่วงที่ปลูก ในเมืองหนาวก็ประมาณเดือน 5 หรือเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปค่ะ ถ้าปลูกเร็วก็จะทำให้ตายได้นะคะ เพราะว่ากลางคืนนั้นทำให้มีอากาศเย็นบางวันก็มี เกล็ดน้ำแข็งนะคะ ก็ทำให้เขาตายได้ สำหรับเมืองไทยเราก็ไม่มีปัญหานะคะ ก็สามารถปลูกได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะเล่าอะไรให้ฟังนะคะ ตอนแรกแม่จินฮีก็ชำนิดเดียวค่ะ ชำแค่ 4-5 หัวเท่านั้นเองค่ะ ชำเล่นๆ พอมันขึ้นมาสวยงามเลยนะคะ สามารถทำเป็นไม้ประดับโต๊ะได้ ตอนแรกแม่ย่าก็ห้ามค่ะ อย่าทำเลย เอาไว้นึ่งกินดีกว่า แกบอกว่าอย่างนี้ พอเห็นมันสวยนะคะ แกยกมาให้ทั้งลังเลยค่ะ ให้มาชำ มันก็เลยขึ้นมาไม่พร้อมกันค่ะ อันนี้เราเพิ่งแช่ไม่ถึง2 วันนะคะ ก็มีตาขึ้นมาแล้วนะคะ มียอดอ่อนขึ้นมาแล้วค่ะ น้ำถ้าแห้งก็ให้เติมเรื่อยๆนะคะ หรือว่าจะเปลี่ยนน้ำก็ได้นะคะ 2-3 วันเปลี่ยนครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อ ป้องกันไม่ให้ เกิดอาการเน่านะคะ น้ำเน่าก็จะทำให้เสียได้ค่ะ สำหรับวิธีปลูกมันหวานเอาไว้ชมคลิปหน้าคลิปต่อไปนะคะ แม่จินฮี จะบอกวิธีการปลูกให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันค่ะ คลิปนี้ก็ดูวิธีเพาะไปก่อนนะคะ สำหรับใบมันหวานเราจะสังเกตดูเป็นสีเขียวอ่อนๆนะคะ เพราะว่าเราปลูกไว้ในห้องแสงแดดไม่เพียงพอค่ะ มันหวานพันธุ์นี้สามารถทานสดๆได้แทนผลไม้นะคะ ก็กรอบมันหวานด้วยนะคะ แล้วก็เวลาปลูกใบก้านใบก็สามารถทานได้นะคะ คนเกาหลีนิยมปลูกไว้ทานประจำบ้านเลยนะคะ เพราะว่ามันหวานนี้ทานบ่อยๆก็ช่วยป้องกันโรคท้องอืด ป้องกันสารพัดโรคเลยค่ะ เป็นมันที่มีสรรพคุณเยอะเหมือนกันนะคะ บ้านเราสามารถที่จะปลูกไว้ทานเยอะๆ ปลูกไว้ขายก็ได้ค่ะ เพราะว่าเรื่องอุปสรรคในการปลูกนี้ไม่ค่อยมีนะคะ อากาศก็ดีมากเลย สามารถปลูกได้ตลอดทั้งปีนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆได้ปลูกไว้ทานกันนะคะ ค่ะเพื่อนๆชมคลิปวิดีโอนี้แล้วมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ถามใต้คลิปได้นะคะ แม่จินฮีต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่แวะมาชมเป็นกำลังใจชมจนจบคลิป สุดท้ายก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ